อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยไปข้างนอกกัน แลน แลน แล้วก็แลน อารมณ์เมื่อส่วนออกข้างนอกก็สิประมาณนี้จ้า ย่างจับมือต๊อกแตกต๊อกแตกนี่มันรู้เลยนะคะว่าจะไปไหนนะคะ ตามคำบอกค่ะ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน แล่นอย่างเดียวจ้า เป้าหมายอยู่ข้างหน้าแล้วจ้า ไปเบิ่งว่าเพิ่นสิได้หยังจ้ามื้อนี้ หลังจากที่พุ่งเข้าร้านแล้วนะคะก็ย่างไปมุมที่เจ้าของโปรดเลยจ้า นี่คือมุมโปรดจ้า หลังจากนั้นก็ได้เวลาเข้ามุมขนมนะคะ ขนมนี่เป็นขนมที่พ่อเพิ่นฝากซื้อนะคะ รู้พร้อมนะคะจำได้พร้อมนะคะ ว่าขนมอันไหนที่พ่อมักกินนะคะ เพราะว่าพ่อเพิ่นเคยพามาซื้อดูนะคะ มองเห็นขนมเจ้าของแล้วจ้า เบิ่งว่าสิได้ขนมไปฝากพ่อบ่ หลังจากที่ได้ของเจ้าของแล้วฟาดของพ่อถิ่มแล้วจ้า เก็บเอาไอศครีมแล้วนะคะ ได้แล้วกลับบ้านกันดีกว่าจ้า ได้ถุงไอศครีมแล้วนะคะบ่รอไผละจ้า พ่อได้ขนมเต็มถุงแล้วรู้ดีขนาดจ้าว่าบ้านอยู่หม่องใดนะคะบ่รอไผละจ้า กลับบ้านอย่างเดียวจ้า ถุงขนมหนักๆก็บ่หนักเด้ค่ะถือเอาเองจ้า จักไอศครีมจักขนม ถึงขนาดต้องแบกจ้า ขนมและไอศครีมเบิ่งสิฮอดไสจ้า แวะนั่นแวะหลัง ฮอดบ้านแล้วจ้า พ่อสิได้กินขนมบ่หนักจ้า ลากเอาแล้วบาดที่นี่เกียกขี้ดินขี้หญ้าไปละจ้า หลังจากที่ได้ขนมแล้วนะคะ อารมณ์ก็สิประมาณนี้จ้า กลับบ้านกันเถอะ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปอินต็อกนะครับ อันยอง